เห็ดระโงกดอกหนึ่งจ้านี่เบิ่งเพิ่นมากิน มาเก็บแล้วกันจ้ะพี่น้องโอ้ยย่างเจ็ดว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ยก็สิเห็นเห็ดแต่ละดอก เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะมีสองดอก งามๆเลยจ้ะ โอ้ยนี่จ้า ทองขาวปุรุน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาพบพ้อกับช่องอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าจ้า วันนี้สิพาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าค่ะ
ขึ้นไปตั้งภูนะจ๊ะเนาะขึ้นไปตั้งเทิงนะจ๊ะ ไปพี่น้อง ไปเก็บเห็ดนำกันจ้า พี่น้องจ้าเห็ดหน้าขาวจ้าดอกใหญ่ๆว่าแต่เห็ดไข่เนี่ยมาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง นี่เปียกฝนด้วยจ้ะแข็งอยู่ จะเปียก โอ้ย หน้าขาวจ้ะพี่น้อง ขาแข็งๆนะจ๊ะ ข้างกันจ้ะ ดอกขาวๆงามๆเลย ถ้ามันฝนบ่ตกใส่มันก็สิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝนตกใส่มันก็เลยเป็นสีอยากซีดๆเห็ดแดงจ้า นี่จ้ะ พอเห็ด แหล่ เห็ดหน้าแหล่เลย เห็ดหน้าแหล่แล้วนี่ หน้าแหล่หน้าเมาหน้าเขียว โอ้ยหาเบิ่ง คันฝนบ่ตกใส่นี่พี่น้องเอ้ยงามแฮงเลยนี่จ้ะ เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะมีสองดอก งามๆเลยจ้ะ โอ้ยนี่จ้า ทองขาวปุรุน ไปพี่น้องไปลุ้นไปชมกันต่อจ้า ไหน โอ้ยพี่น้องนี่จ้า โอ้ยงามๆเลยจ้ะอุ้ยหอม เห็ดขาวดอกหนึ่งจ้า งามๆเลย ดอกหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้า ขาวจ้าพี่น้อง เห็ดระโงกดอกหนึ่งจ้านี่เบิ่งเพิ่นมากินมาเก็บแล้วกันจ้ะพี่น้องโอ้ยยางจะรัวเมอยพี่น้องเอ้ยก็สิเห็นเห็ดแต่ละดอกบ่แม่นยามบ่แม่นหนาเพิ่นเนาะนี่จ้าดอกใหญ่นี่โอ้ยฝนตกใส่น้ำนี่จ้าเห็ดขาวจ้ะพี่น้องจ้าบ่ได้ตั้งกล้องเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ยางเมื่อยโพดเห็ดเปียกฝนมันบ่งามเด้อจ้ะขาวดินจ้าดอกหนึ่งจ้าเห็ดมื้อนี้ก็สิเป็นส่วนมากก็สิเป็นเห็ดขาวดินเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเห็ดผึ้งบางดอกเห็ดไข่แน่เนาะจ้ะเนาะดอกหนึ่งจ้าเนาะฝนมันตกค่ะฝนมันตกใส่เนาะจ้ะเนาะมันก็เลยแบบบ่อยากงามเห็ดขาวอีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนี่จ้าเห็ดขาวดินเนาะจ้ะเนาะเออเห็ดหยังเนาะพี่น้องงามงามอยู่จ้ะแข็งแข็งเลยโอ้ยยุงกัดหน้าข่อยจ้าโอ้งามงามอยู่นะจ๊ะเนาะเอาเลยอ่ะเก็บเลย
โอ้สองดอกเห็นไหมสวยมากเลยนะ
อันนี้ก็งามขาวๆเลยจ้ะขาวนี่จ้าสองดอกเห็ดหน้าขาวหรือว่าเห็ดขาวดินเห็ดดินเนาะจ้ะเนาะเห็ดดินนี่แหละนี่จ้าจ้างามเลยเนาะจ้า
อู้หลายอยู่แถวนี้ฝนตกใส่มัน
มองเห็นจุ่มๆมันจ้าโอ้ยจ้ามันก็สิอยากเปื้อนแน่เด้อจ้าพี่น้องนี่จ้าโอ้ยพี่น้องงามๆเลยจ้าผมไปเอาอีกสองจุ่มมาจ้ะเนาะไปเอาอีกสองจุ่มโพนเดียวเลยจ้ะ
อืออือ
นี่จ้า
ผู้ชายแม่ก็ควงไปบนนี้เอง
อีกจุ่มหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยแข็งแข็งงามๆเลย
อืม
เห็ดไข่เห็ดไข่ขาวเห็ดไข่เขียวบ่นี่
เฮ็ดไข่เขียวตี
เนาะหลังมันเขียวเนาะเห็ดปวกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ย <laughs> เห็ดปวกหลงยามนี่จ้ะ แข็งๆเลยงามๆเลยจ้ะ หมุนอุ่ยปุยเห็ดข่อยก็ได้ ดอกบักใหญ่พี่น้องว่าแต่เห็ดไข่ตื่นมือ โอ้ นี่จ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า หน้าขาวอีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งจ้าดอกหนึ่ง นี่เห็ด เห็ดแหล่บ่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยดอกบักใหญ่เลย โอ้ย ได้สองดอกแล้วเด้อจ้าบนนี้โพนนี่ได้สองดอกแล้วเด้อจ้าแต่ว่าถ่ายบ่ได้โทรศัพท์น้ำมันหยดใส่ นี่ดอกหนึ่งวงหนึ่งหันเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้าเห็ดผึ้งจ้า โอ้ย ข้างในก็มีเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เห็ดขาวจ้าพี่น้องงามๆเลยจ้า สองดอกนะจ้า ดอกดอกหนึ่ง นี่จ้า โอ้ย งามจ้ะ พี่น้องจ้า นี่จ้า
พ่อเฮ็ดนาเขียว
<laughs> เห็ดหนาเขียวหลังเขียวหลังแหลเนาะจ้ะเนาะ หน้าขาวจ้ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นเป็นจี้ๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่สองสามจี้ โอ้ยนี่เรียงกันอยู่นี่ สองสาม งามเลยจ้า เห็ดขาวจ้า นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งมันเรียงไปเป็นแถวเลยเนาะจ้ะเนาะแต่ก็สิแบบว่า เปียกน้ำก็สิบ่งามเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยุงก็กัดแก้ม ดอกนึงจ้า ขาใหญ่ๆจ้าดอกนึง นี่พี่น้องจ้างามๆเลยค่ะ งามๆเลยจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งมีดอกเดียวบ่นี่ นี่จ้ะหน่อยๆ กำลังออก ไข่สองดอกจ้าสองจู กำลังงามเลยพี่น้อง ถาตู้บ้านก็คือ โอ้ย ขาก็หักนี่จ้า บ่ซูมโทรศัพท์ข่อยเป็นหยังดอกนี่บ่ เออเห็นหยังเนาะพี่น้อง งาม งามอยู่จ้ะแข็งแข็งเลย
ได้แต่บ่เห็ดไข่
เออเห็ดไข่
บ่
บ่
นี่นี่นี่มันเน่านี่ไข่หรือยังมันเน่า
บ่ได้
ไข่หน้าเละ
นี่เอาซื่อ
อืม
โอ้ยพี่น้อง
ๆสักอันนี้
อืมเห็ดไข่เอง
นี
เห็นมันหอ่ม
พอได้กินได้อย่างอยู่เนาะจ้ะ
แล้วก็เอาไปเสือมัน หอมทางมัน
ทีมงานหมอลำซิง
<laughs>
ดู
โอ้ยนี่
โอ้หนอนเจาะทีมงานค่อยหนอนเจาะ
เออ บ่ได้แต่ข่อย
นี่
นี่ไงเห็ดไข่หนู
เองได้น้อย
นี่นางได้เห็ดไข่
นี่เห็ดไข่หนูไปเจอเมื่อกี้
ก็แตกคือเก่า
บ่เอาดอกนะ
เอาสิมา
ของเขาเลยนี่
ถ้าไปอารมณ์ก้อนกันนะเขียว
ผึ่งมานะครับพี่น้องผึ่งมานะครับนี่ครับผึ่งมา
สรุปผลงานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้พอกินอยู่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดไข่ เห็ดขาว เห็ดผึ้ง เนาะจ้ะเนาะ เห็ดนาแลแน่ พอได้กินได้อยากอยู่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> นี่ก็ฝากนะคะเนาะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอีสานบ้านนาพาลุยนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า กลับบ้านละค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ